วัสดีครับยินดีกับช่องโตต้าซ่าครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว ซูกัสแต่ละรสนะครับก็อันนี้ผมมีแค่4รสนะครับนั่นก็คือเป็นรสแบล็คเบอร์รี่รสราสเบอร์รี่นะครับอันนี้เป็นราสเบอร์รี่อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่แล้วก็เป็นรสแอปเปิ้ลนะครับแล้วก็เป็นรสส้ม คือผมไม่จริงๆมันมี มากกว่าอีกนะครับก็คือเป็น รสลิ้นจี่กับรสสับปะรดนะครับอันนี้ผมก็เคยลองกินแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าผมกินหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเหลือแค่4รสหลักๆนะครับ นี่ แบบนี้ ผมชอบรส ซูกัสแบบนี้มากที่สุดนะครับผมชอบรสนี้แล้วก็รสนี้มากที่สุดนะครับ <laughs> ซูกัสนี้กลับหัว ผมชอบสองรสนี้มากที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ เป็นสองรสนี้นะครับ นี่ ส่วน ถ้าเป็นสองรสนี้นะครับผมจะไม่ชอบรส แอปเปิลนะครับนี่ผมไม่ชอบรสแอปเปิลผมจะชอบรสส้มมากกว่านะครับแต่ก็ รสนี้กับรสนี้ก็อร่อยกว่าอยู่ดีนะครับรสแบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ก็อร่อยกว่าอยู่ดีผมก็จะมาลองกินแต่ละรสนะครับ เริ่มจากรสแอปเปิลเขียวกันต่อเลยนะครับกันก่อน นี่ รสแอปเปิลเขียว อันนี้มันน่าจะเป็นรสแอปเปิลธรรมดานะครับไม่ใช่แอปเปิลเขียว ต่อไปครับอันนี้ผมเป็นรสที่ไม่ค่อยชอบนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรสที่ผมชอบถัดมานะครับ ก็คือรสส้ม รสส้ม นี่ ต่อมานะครับก็คือเป็นรสแบล็คเบอร์รี่นะครับผมไม่ใช่รสองุ่นนะครับ นี่แบบนี้ ไม่ออก นี่ คือรสองุ่น ต่อมาครับนั่นก็คือเป็น รส ราสเบอร์รี่ครับผม ราสเบอร์รี่ มีสีชมพู แบบนี้ครับผม ก็คือตามที่ผมบอกนั่นแหละครับผมชอบสองรสนี้มากที่สุดนะครับส่วนรสที่ไม่ชอบก็มากที่สุดคือเป็นรสนี้ อันนี้ก็คือรองลงมานะครับผม มีซูกัสเยอะมากนะครับแต่ก็กินไม่หมด เหลือเยอะมาก อันนี้ผมล้างกระปุก อันนี้เคยเป็นกระปุกขนมนะครับ ผมเอามาล้างแล้วก็มาใส่ซูกัสนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับและถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปด้วยครับ สวัสดีครับ